สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และแฟนเพจนะครับช่องสุริยะซาวด์วันนี้นะครับ มาแห่นาคนะครับ เข้าอุปสมบทนะครับกับรถแห่มินิสามล้อนะครับ นะครับ รถแห่เฉพาะกิจนะครับ นะครับ นักดนตรีนะครับ เป็นชุดสองสองเบสสิบห้านิ้วกลางสิบสองนิ้ว ครับเครื่องปั่นมินิ เครื่องปั่น นักร้องครับ เดี๋ยวไปดู เครื่องปรุง เครื่อง นะครับ ดีเจ นักดนตรีอิเล็กโทรนนะครับ เครื่องปรุงที่ใช้นะครับ mix auto ชุดอนาล็อกนะครับ power โปรยูโรเทค ทางนี้กำลังนะครับเช็คระบบ นะครับ โอเคครับสองคูณสองนะครับ ทีนี้สามล้อนะครับชั่วคราวนะครับ ก็ ถ้ามีงบก็จะทำเป็น แบบโครงรถแห่เลยนะครับ ทางนี้ ชั่วคราวนะ กำลังเตรียมตัวออกแห่นะครับ นะ กำลังเช็ค sound โอเคครับเดี๋ยวไป โอเคครับ